เสื้อผ้าผู้ใหญ่นะคะ ที่อยู่ใน ชั้นล่างดีโอลด์สยามนะคะ วันนี้อุ๊ยมีงานนิทรรศการ เดี๋ยวไปดูเวทีก่อนโอ้ว้าว โอ้ อลังการงานสร้างมากมาก โอ้โหชุดนี้นะคะ อ้าวเข้ามาผิดงานใช่ไหม ชึบเดินออกเลยนะคะ โอ้ว้าวว้าวว้าว อ๋อมีหน้ามีเวทีนะพี่น้อง เจ้าสาว อุ้ยชุดสีขาวชุดนี้ ฮักเชียว
สอบถามได้นะคะคุณพี่ขามาดูงานให้ใครปะคะ
ไม่ค่ะ
เผื่อมีใครจะแต่งงาน
อ๋อค่ะ พอดีเห็นมีซุ้มก็เลยเข้ามานะ
ได้เลยค่ะคุณพี่
อันนี้พี่ถ่ายได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคอันนี้เป็นบูธของ
The Classic Wedding Studio and Planner ค่ะ
อ๋อค่ะ นะคะ
ทำครบวงจรเลยค่ะเผื่อแนะนำเพื่อนมาได้เลยค่ะ
อ๋อได้ค่ะเนาะ
เผื่อมีใครจะแต่งงานจะได้แนะนำมาให้หน่อยนะคะ
อันนี้เขาอยู่กี่วันคะ
อยู่ถึงวันที่23ค่ะ
23เนาะโอเค
ใช่ค่ะ
พอดีเห็นชุดนี้
ซื้อทองต้องไปเยาวราชถ่ายรูปต้องทองหล่อนะคะ
ทองอันนี้อยู่ทองหล่อใช่ไหมต้นสังกัดเขาโอเคค่ะ
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะเนี่ยซูมไปที่รูปนิดนึงค่ะ
อ๋อเออสวยจริงๆด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ สวยจริงค่ะ
อุ๊ยสวยอลังมาก
ลดเยอะมากเลยค่ะ50%เลยค่ะ
ใช่ไหมเต็มเท่าไหร่
ราคาเต็ม100,000เหลือ50,000ค่ะ
โอ้เออได้อยู่เนาะ
แต่อยากรู้รายละเอียดอะไรก็มาสอบถามได้ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะแนะนำคนที่กำลังจะ มีงานมานะคะพี่น้องก็มานะคะอุ๊ยชุดนี้ อลังมากเลยนะคะตรงนี้อยู่ถึงวันที่เท่าไหร่นะ22
23มาถึงวันที่23
23นะคะที่ดีโอสยามชั้นล่างนะคะทุกคน ลดครึ่งราคาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามาตอนนี้นะคะครึ่งราคานะคะพี่น้องขอบคุณมากเดี๋ยวขอไปดูซุ้มเวทีนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นการมาออกบูธงานเวดดิ้งนะคะพี่น้องขออนุญาตให้ถ่ายเนาะปาดอลังมากนะคะ นี่ก็โซนเจ้าบ่าวนะคะ งานหวานแหววมาก
ก็พอได้นะคะ
ได้ค่ะเมื่อกี้คุยมาละอยู่ด้านหน้า ว้าวโอ้ยเพลงจะเข้าหมดไหมเนี่ย โอ้ยอลัง ต้องยอมให้เพลง อันนี้ก็จำลองงานขึ้นมานะคะพี่น้อง สำหรับคนที่กำลังมี โอ้ยชุดนั้นอลังมากขออนุญาตเดินเข้าไปเลย นี่นะคะว้ายเดี๋ยวจองชุดนี้ สวยมาก อลังการงานสร้างสุดๆนะคะ สวยเวอร์สวยวังมากนะคะสำหรับที่ครึ่งราคานะคะพี่น้อง ราคาเต็ม 100,000 บาทนะคะ ตอนนี้เหลือ 50,000 บาทเท่านั้นนะคะ จบงานว้า เป็นชอบชุดไทยนะ ชุดไทย เดี๋ยวขอดูชุดนี้อีกทีหนึ่ง
เสร็จแล้วใช่ไหม
ว้า อันนี้ไม่เอานะคะ ตัวนี้โอกว่าด้วยสีขาวโดนใจมาก ถอยไปข้างหลังนิดนึงนะ โอเค อันนี้เขาอนุญาตให้ถ่ายแล้วนะคะ ปึ๊บ พี่ก็อยากจะอยู่ในงานนี้จนจบงาน อันนี้ก็เป็น จำลองงานขึ้นมานะคะ ดีโอสยาม ถึงวันที่ 23 นะคะ พี่น้อง ที่เขามาจองนะคะ ก็มาได้เลยที่นี่นะคะ ดีโอสยาม ว้าว ดอกไม้สวย ปึ๊บ นะ นี่นะคะ เข้ามาในนี้ก็จะได้กลิ่นไอเจ้าสาวเจ้าบ่าวงานแต่งขึ้นมาเลยนะคะ พี่น้อง พอเมย์เดินอยู่ในนี้เมย์ก็รู้สึก ได้ถึง ความรักความอบอุ่นของงานนะคะ พี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเมย์จะขอตัวออกจากตรงนี้ละ นี่นะคะ สมมติว่าเรากำลังอยู่ในงานนะคะ พี่น้อง มันรู้สึกอย่างนั้นนะ เขาจัดออกมาดีทีเดียวนะคะ เพราะเมย์ก็ชอบชุดนี้ สีขาวนี้นะคะ สุดอลัง สุดอลัง
อ๋อบอกไปแล้ว นะคะ
โอ้ยไม่รู้สายหรือเปล่าเนาะ ปกติเมย์นี่ โอ้วันนี้มีโดนใจชุดไทยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดิน เลี้ยวออกนะคะ
แม่ค้าตรง
นี่เมย์เดินออกจากงานแต่งมาแล้วนะคะ ก็จะมาดูคนทั่วไปนะคะ ที่มาหาชุด
พี่ถ้าพี่ใส่สีนี้อย่างสวยเลย
ลูกค้าหนาแน่นมากนะคะสำหรับวันนี้เนาะ
อันนี้เป็นผ้าลินินนะ
ราคาไม่แพงนะคะ มี100 บาทด้วยเมื่อกี้เมย์เห็นแวบๆนะคะ นี่นะ
โน่นี่เลยนะ ข้างในเลยนะ
ชุดอันนี้ราคาไม่แพงนะคะ300 กว่าบาท นะคะ คุณหญิงคุณนายใช่นะคะ มาซื้อที่นี่นะ
นี่ไม่เหลือตรงนี้ ตรงสเตอร์แล้วมั้ง
เนี่ยโซนผ้าลินินนะคะ โอ้สะกดมากเลยค่ะชุด
เจ๊ขา 800ค่ะทอน 200
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเมื่อกี้เนาะ ตะลึงเหมือนอยู่ในงานแต่งเลยนะคะพี่น้อง มาโซนชุดเดือแล้วยังพูดถึงชุด งานแต่งอยู่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่โซนผ้าลินินนะคะ คุณหญิงคุณนายนะคะ ที่มาซื้อที่นี่เนาะ600 บาทถึง 1,000 3,000 4,000 6,000นะคะ ราคาอยู่ประมาณนี้เนาะ ชุดพวกนี้ก็จะพันต้นๆนะเท่าที่เมย์เคยถามดูวันนี้ไม่ถามนะคะ เดินผ่าน ว่าเครื่องประดับนะ เหมาะพี่จริยามากนะคะ จริยา สรุนพรนะคะนี่เหมาะมาก สวยค่ะอันนี้ใส่ไว้ซะสวยเลยทีเดียวนะคะ มันเป็นชุดเดรสนะคะ คนซื้อนะคะคุณหญิงคุณนายทั้งนั้นนะที่เดินอยู่นี่นะ นะคะ เขาเหมาะกับพวกเขามากๆทีเดียวนะคะสำหรับ ยอมจ่ายในราคาที่สูงจริงๆ เนี่ย หญิงคุณนายนะคะกำลังเลือกซื้ออยู่เนาะ นะคะ ดูดีมีฐานะนะคะเครื่องประดับ นะคะหินพลอยสีขาวสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเมย์ขอเดินไปดูเครื่องประดับอีกนิดนึงนะคะพี่น้อง มาที่นี่ก็จะชอบเครื่องประดับด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะเสื้อผ้าอย่างเดียวเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นธรรมดานะคะมุก ราคานะคะอยู่ประมาณนี้เนาะ500อุ๊ย199ก็มีใช่ไหม สวยด้วยนะคะทุกคน 1,000นะคะอันนี้ คุณหญิงคุณนายดูหน้าเขานะคะอันนี้ก็คือ คนมีกระตังนะคะที่มาซื้อตรงนี้ก็ จะประมาณนี้นะคะจ่ายง่ายนะคะในราคาพันต้นๆ จ่ายสบายๆเลยนะคะสำหรับคนที่มาหาซื้อเสื้อผ้าในโซนนี้เนาะ โอ้ สวยจัง เนี่ยชอบเครื่องประดับด้วยนะคะ นี่นะคะสไตล์ แต่งเบาๆแต่ดูดีนะคะประมาณนี้เนาะ ก็ต้องบอกว่าเบานะคะไม่ถึงกับหนัก
เสื้อแดงเกงน้ำเงินสวยออก
นี่นะคะคนที่มาซื้อจ่ายง่ายมากเลยนะคะ
อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
สวยค่ะซุ้มนี้เป็นลินินลายนี้ก็สวยนะ ไม่เหมือนใครด้วยนะคะหมดละเครื่องประดับนะคะ นี่นะคะ พี่ป้อมนะตัวแบบนี้ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเมย์จะเดินออกจากซุ้มนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วเนาะ แต่